สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาติวกันต่อนะครับ พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ในหมวด 8 การจ้างออกแบบและควบคุมงานก่อสร้างนะครับ หมวดนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับการจ้างที่ปรึกษานะครับ ก็คือแต่ว่าจะมีอยู่ 4 วิธีนะครับ ครับ วิธีการจัดจ้างออกแบบและควบคุมงานก่อสร้างนะครับ ตามมาตรา 79 ครับ วิธีที่ 1 ก็คือวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปครับ วิธีที่ 2 ก็คือคัดเลือก วิธีที่ 3 ก็คือเจาะจงครับ แล้วก็วิธีที่ 4 ก็จะเป็นวิธีประกวดแบบนะครับ ซึ่งนะครับ ประมาณมาตรา 80 ถึง 83 นะครับ เขาก็จะพูดเหมือนประมาณว่ามาตรา 80 เป็นวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปนะครับ ใช้กับงานที่ไม่ซับซ้อนนะครับ มาตรา 81 ก็จะเป็นวิธีคัดเลือกนะครับ ก็คือในตัวรายละเอียดเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าเป็นงานที่ซับซ้อนนะครับ เป็นการใช้ความคิดนะครับ ก็คือหมายถึงว่ามีต้นแบบนะครับ ไม่มีรายละเอียดมากเพียงพอที่จะสามารถออกแบบได้นะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีคัดเลือกนะครับ มาตรา 82 ครับ เป็นวิธีเฉพาะเจาะจงครับ ก็คือใช้ก็ต่อเมื่อนะครับ เป็นไม่เกินเงินงบประมาณนะครับ ก็คือ 500,000 บาทนะครับ ก็คือสามารถใช้เจาะจงได้ครับ แล้วก็ไปเร่งด่วน แล้วก็เรื่องของความมั่นคงของชาตินะครับ แล้วก็เป็นงานที่เคยจ้างมาแล้วนะครับ เหมือนกับว่าเคยเห็นผลงานและเคยจ้างบริษัทนี้มาละ แต่ว่าต้องใช้งานต่อๆไปด้วยนะครับ ก็คือเป็นเหตุผลทางด้านทางเทคนิคนะครับ อันนี้ผมข้ามตรงนี้ไปนะครับ ก็คือจริงๆ ถ้าจะเป็นวงเล็บหนึ่งก็คือเป็นงานที่ใช้ก็ต่อเมื่อใช้วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปแล้วไม่ได้ผล ใช้วิธีคัดเลือกแล้วไม่ได้ผลเลยใช้วิธีเฉพาะเจาะจงนะครับ แต่ว่าตัวในรายละเอียดจะอยู่ที่พรบเดี๋ยวเราไปดูตัวเต็มกันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับ วิธีประกวดแบบก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องของที่มีเกี่ยวกับด้านสถาปัตยกรรมนะครับ แล้วก็ในตัวรายละเอียดเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอยู่ตรงในระเบียบนะครับ มาตราอื่นครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวพรบตัวเต็มนะครับ แล้วผมก็พามาดูตัวพรบตัวเต็มนะครับ หมวด 8 นะครับ งานจ้างออกแบบและควบคุมงานก่อสร้างนะครับ ก็คือตามที่บอกไว้เนาะก็คือมี 4 วิธีนะครับ ก็คือเป็นวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปคัดเลือกเจาะจงประกวดแบบนะครับ แล้วในมาตรา 80 เนี่ย เขาก็บอกว่าวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป ใช้กับงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างที่มีลักษณะไม่ซับซ้อนนะครับ ก็คือถ้าเป็นงานทั่วๆไปไม่ได้ซับซ้อนอะไรก็คือต้องยึดด้วยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปก่อนนะครับ แล้วก็มาตรา 81 ครับ วิธีคัดเลือกเขาก็จะบอกว่า เป็นงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างที่หน่วยงานของรัฐ เชิญชวนมานะครับ ไม่น้อยกว่า 3 รายนะครับ แล้วก็ มีเงื่อนไขต่อไปนี้นะครับ วงเล็บ1ก็คือ ประกาศเชิญชวนทั่วไปแล้ว แต่ไม่มีผู้ยื่นข้อเสนอนะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีคัดเลือก วงเล็บที่2นะครับ ก็คือเป็นงานที่มีลักษณะซับซ้อนหรือซับซ้อนมากนะครับ วงเล็บที่3ก็คือเป็นการใช้เกี่ยวกับด้านความคิดนะครับ เช่นรูปแบบสิ่งก่อสร้าง ซึ่งหน่วยงานของรัฐไม่มีข้อมูลมากพอนะครับ ที่จะกำหนดรายละเอียดเบื้องต้นได้นะครับ แล้วก็วงเล็บ4กรณีอื่น ๆ ที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับ แล้วก็มาตรา 82 ครับ ก็จะพูดถึงวิธีเฉพาะเจาะจงนะครับ แล้วก็มาตรา 82 นะครับ ก็จะพูดถึงวิธีเฉพาะเจาะจงนะครับ เป็นการจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างนะครับก็คือหน่วยงานของรัฐนั้นเชิญชวนมา เลยนะครับ โดยที่มีเงื่อนไขดังนี้ครับ วงเล็บ1ก็คือประกาศเชิญชวนทั่วไปแล้ว คัดเลือกและใช้วิธีคัดเลือกแล้ว แต่ว่ายังไม่มีผู้ชนะนะครับ เลยต้องใช้วิธีเฉพาะเจาะจง วงเล็บ2ก็คือ เป็นงานจ้างที่มีวงเงินงบประมาณค่าก่อสร้างนะครับ ย้ำนะครับว่าวงเงินงบประมาณค่าก่อสร้างนะครับ วงเงินค่าก่อสร้างตรงนี้คือไม่เกิน 500,000 นะครับ วงเล็บ3ครับ เป็นงานที่มีความจำเป็นเร่งด่วนหรือเกี่ยวกับความมั่นคงของชาตินะครับ ก็คือเรื่องของคำว่าความจำเป็นเร่งด่วนของชาติเนี่ย จะมีเฉพาะงานจ้างที่ปรึกษากับวิธี จ้างออกแบบและควบคุมงานก่อสร้างนะครับ จะเจอคำว่าเรื่องของความมั่นคงของชาติ ให้ใช้วิธีเฉพาะเจาะจงนะครับ คำว่ามั่นคงของชาติจะไม่มีในเรื่องของการซื้อหรือจ้างนะครับ วงเล็บ4นะครับ เป็นงานที่จำเป็นต้องใช้ผู้ให้บริการรายเดิมเนื่องจากเหตุผลที่เคยทำไปแล้วนะครับ ทางเทคนิคนะครับ แล้วก็วงเล็บ5กรณีที่กำหนดอื่นๆในกฎกระทรวงนะครับ แล้วก็ต่อไปครับเป็นมาตรา 83 ครับ วิธีที่ 4 ก็คือวิธีประกวดแบบ จะใช้เกี่ยวกับงานที่เป็นที่เชิดชูคุณค่าทางด้านศิลปกรรม หรือสถาปัตยกรรมของชาตินะครับ ก็คือจะใช้วิธีประกวดแบบครับ และทีนี้เนี่ยวง มาตรา 84 ครับเขาก็จะบอกว่า ก็คือให้รัฐมนตรีกำหนดในระเบียบเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาตรา 85 ก็คือรายละเอียดวิธีการจัดซื้อจัดจ้างหรืองานจ้างแบบควบคุมงานก่อสร้างนะครับ ก็คือให้ ประกาศไว้ในเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางนะครับ ก็คือมาตรา 85 ครับ เขาก็พูดประมาณว่า เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยจะไปกำหนดในตัวระเบียบนะครับ ตัวนี้ก็มาตรา 87 ก็จะบังคับนะครับ ว่าผู้จ้างและควบคุมงานก่อสร้างต้องมี ใบประกอบวิชาชีพนะครับ สถาปัตยกรรมหรือว่าวิศวะนะครับ ก็คือแล้วแต่กรณีครับ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าเหมือนประมาณว่ามาตรา 88 การจ้างแบบและควบคุมงานก่อสร้างที่เป็นคู่สัญญาที่เป็นหน่วยงานของรัฐ ต้องไม่มีส่วนได้เสียนะครับ แล้วก็ตัวรายละเอียดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนทางตรงกับทางอ้อมเลยประมาณนี้นะครับ ก็จะพูดในตัวระเบียบนะครับเหมือนที่ผมพูดเสมอนะครับว่าอันนี้ผมพูดเรื่องของตัวพรบอยู่ ยังไม่ได้พูดเรื่องระเบียบนะครับ ครับ แล้วก็มาตรา 89 ครับเขาจะบอกว่าการจ้างออกแบบและควบคุมงานก่อสร้างในแต่ละครั้งนะครับ คือให้หน่วยงานนะครับหน่วยงานของรัฐแต่งตั้งกรรมการ เพื่อมาดูแล งานตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็โดยที่รายละเอียดตรงนี้เนี่ย พวกองค์ประกอบองค์ประชุมเนี่ยให้เป็นไปตามที่ระเบียบกำหนดนะครับ แล้วก็การจ้างออกแบบและควบคุมงานก่อสร้างก็อาจจะมีค่าตอบแทนครับ ให้ทางนี้ให้เป็นไปตามที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับ แล้วก็คีย์สำคัญนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ตรงมาตรา 90 คือเขาก็จะบอกว่าการจ้างออกแบบและควบคุมงานก่อสร้างเนี่ย มันจะไม่เหมือนวิธีซื้อหรือจ้างวิธีจ้างที่ปรึกษาตรงที่ เป็นเขาใช้ตัวแปรสำคัญก็คือตัวที่เป็นเกณฑ์คัดเลือกนะครับ ก็คือเขาใช้เกณฑ์คุณภาพครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเขาก็จะมาบอกว่าให้เป็นไปตามที่ระเบียบกำหนดนะครับ ว่าคำว่าคุณภาพตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ ก็คือใช้ด้านคุณภาพที่มากที่สุดนะครับสมมติว่าหน่วยงานกำหนดว่า จ้าง เป็นการออกแบบที่มีคุณภาพนะครับ โดยมีคะแนนมากกว่า 90% ขึ้นไปนะครับ ก็คือประมาณว่านะครับ ใช้เกณฑ์คุณภาพในการคัดเลือกนะครับ ไม่ได้ใช้เกณฑ์ราคานะครับ โดยที่รายละเอียดเนี่ยก็จะเป็นไปตามที่ระเบียบกำหนดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ